เนี่ยนะครับผมก็จะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามานะครับตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่สามโมงครึ่งนะครับผม สามโมงครึ่ง นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงต้นคริสต์มาสนะครับ เหมือนกันเลยทุกคนนะ ช่างอ่า ยังไม่เสร็จเหมือนอ่าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม นะครับอันนี้ อันนี้สร้างทีหลังเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแต่ว่าก็ขึ้นไปประมาณสัก อ่า หกเจ็ดเมตรแล้วนะครับผม คือเอกลักษณ์ของ ต้นคริสต์มาสของห้างไอคอนสยามนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบทุกๆปีนะครับแต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่า ยังคงเป็นเอกลักษณ์เหมือนห้างเลยทุกคนนะเป็นรูปทรงเหมือน เหมือนแบบ ไฮเทคแบบคนทำสมัยนิดนึงนะครับผมจะไม่มีต้นไม้นะครับผม สบายดีสวัสดีทุกคนตอนนี้ซูนอยู่ที่หน้าห้างไอคอนสยามนะครับผม คลิปนี้พาทุกคนมาเบิ่งมาชมมาอัปเดตนะครับผมต้นคริสต์มาส ปี อ่าสองพันยี่สิบสี่นะครับผม นี่นะครับ ที่หน้าห้างไอคอนสยามเขาก็จะจัดทุกปีนะครับสำหรับอ่า งานเทศกาลคริสต์มาสนะครับผม และ ช่วงนี้เขาก็กำลัง ทำต้นคริสต์มาสกันอยู่นะครับผมซึ่งคลิปก่อนศูนย์พาทุกคนไปชมตรงบริเวณหน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม นะคะนะครับผมคลิปนี้พาทุกคนมาดูตรงบริเวณ หน้าห้างไอคอนสยามครับ ห้างไอคอนสยามก็คือห้างแบบ ที่สวยงามที่สุดในประเทศไทยนะครับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับนี่ครับผมก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เขามาถ่าย รูปกันหน้าห้างนะครับแล้วก็ถ่ายกับ ต้นคริสต์มาสนะครับแต่ต้นคริสต์มาสยังยังไม่เสร็จนะครับผมนะน่าจะน่าจะอีกเดือนหนึ่งน่าจะเสร็จ หรืออีกหรือหรือเดียวกันนั้น เนี่ยนะครับผมก็จะมีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามานะครับตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่สามโมงครึ่งนะครับผม สามโมงครึ่ง นะครับ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงต้นคริสต์มาสนะครับ เหมือนกันเลยทุกคนนะ ช่างอ่า ยังไม่เสร็จเหมือนอ่าเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผม นะครับอันนี้ อันนี้สร้างทีหลังเซ็นทรัลเวิลด์นะครับแต่ว่าก็ขึ้นไปประมาณสัก อ่า หกเจ็ดเมตรแล้วนะครับผม คือเอกลักษณ์ของ ต้นคริสต์มาสของห้างไอคอนสยามนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับแบบทุกๆปีนะครับแต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่า ยังคงเป็นเอกลักษณ์เหมือนห้างเลยทุกคนนะเป็นรูปทรงเหมือน เหมือนแบบ ไฮเทคแบบคนทำสมัยนิดนึงนะครับผมจะไม่มีต้นไม้นะครับผม แต่เขาจะปรับไฟนะครับผมนะปรับไฟอย่างสวยงามเลยแหละนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรามาชมตอนเขาทำเสร็จนะครับผมแล้วเขาก็จะเปิดประมาณช่วงเอ่อ เดือนสิบเอ็ดขึ้นไปนะครับผมเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนก็จะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะครับผมจุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งเป็นจุดแลนด์มาร์ควันคริสต์มาสแล้วก็วันเขาดาวนะครับผม เป็นแลนด์มาร์คระดับโลกเลยนะครับผม นี่นะครับชิ้นส่วนที่เขาจะเอา มา ต่อขึ้นให้มีรูปทรงอย่างสวยงามนะครับผม นี่ครับ ปีนี้รูปรูปแบบรูปร่างของต้นคริสต์มาสหน้าห้างเซ็นทรัลโอ้ไม่ใช่หน้าห้างเอ่อไอคอนสยามก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ตอนนี้สังเกตได้ว่าเขาเอ่อจะ ปรับ หลอกไฟนะครับผมสายไฟต่างๆเราจะเห็นแบบนี้เลย ตอนนี้ดูจากสายตานะ น่าจะประมาณ เจ็ดเมตรหาแปดเมตรไล่นะครับผม นี่ครับ ดูนักท่องเที่ยวไปด้วยนะครับผมนักท่องเที่ยวเขาก็มาถ่าย รูปกับหน้าห้างไอคอนสยามนะครับส่วนมากเขาจะถ่ายกับ โลโก้ ชื่อไอคอนสยามนี่ครับผม สวยนะครับ ดู น้ำตก ทุกปีเขาก็จะทำแบบนี้นะครับผมทำช่วงประมาณ บางห้างก็ทำต้นเดือนตุลาคมนะครับผมนะอย่างห้างไอคอนสยามก็เริ่ม ทำตั้งแต่กลางเดือนตุลาคมนะครับผม นี่ครับ สวยงามครับผม รูปแบบดีไซน์ก็คล้ายๆกับห้างเลยนะครับมีความแบบโฉบเฉี่ยวมีความแหลมคมนะครับผม มีความเหลี่ยมมากนะครับผมมีความเหลี่ยม จะแตกต่างจากต้นคริสต์มาสของห้างอื่นนะต้นคริสต์มาสของห้างอื่นจะเป็นแบบ คริสต์มาสแบบ basic แบบ original เลยทุกคนนะแต่ว่า ของไอของไอคอนสยามเนี่ยจะเป็นแบบไฮเทคนิดนึงมีเป็นคนแบบเหลี่ยมคมนะครับผมนะ อย่างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยจะเป็นต้นคริสต์มาสแบบมีต้นไม้ประดับนะครับผมนะ ครับให้เห็นหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตอนที่เขาทำเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะส่วนก็จะมาอัปเดต อีกครั้งหนึ่งตอนที่เขาทำเสร็จนะครับผมดูด้านหลังนะครับ ช่วงนี้ไม่มีงานนะครับผมหน้าไอคอนสยามนะครับไม่มีงาน โล่งดี เนี่ยครับบรรยากาศโดยรอบของ ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็จะมีตึกราบ้านซองเยอะแยะมากมายนะครับผม จะคล้ายกับห้างเลยทุกคนนะต้นคริสต์มาสคล้ายกับห้างเลย แต่ไม่ทราบว่าจะสูงกี่เมตรนะครับผมเดี๋ยวศูนย์วัดให้ดู ตอนนี้สูงกี่เมตรแล้ว ศูนย์เอามือถือวัดนะครับผม น่าจะ ประมาณคร่าวๆได้อยู่นะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับยังจะสูงเพิ่มขึ้นไปอีก ศูนย์ก็อยากจะทราบว่าตอนนี้กี่เมตรแล้ว ประมาณหกเมตรกว่าประมาณหกเมตรกว่าๆนะครับผม ดูในโทรศัพท์มันอาจจะไม่เห็นมันเล็ก นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับในการ มาพาทุกคนมาอัปเดตมารีวิว ต้นคริสต์มาสหน้าห้าง ไอคอนสยามนะครับผม เดี๋ยวไว้ตอนที่เขาแบบ เปิดอย่างเต็มระบบเดี๋ยวศูนย์พาทุกคนมา ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่าจะสวยงามอลังการขนาดไหนนะครับผม เมื่อปีกายนี้ก็สวยนะครับผมสวยนะ เมื่อปีกายนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับผม แต่ถ้าอยากดูแบบต้นคริสต์มาสที่แบบมีต้นไม้นะครับผมที่สวยงามห้างเซ็นทรัลเวิลด์ก็ตอบโจทย์นะครับผมแต่ห้างไอคอนสยามก็จะเป็นสไตล์แบบ อ่าเป็นเหลี่ยมคมนะครับโฉบเฉี่ยวแต่ไม่มีต้นไม้นะครับผมแต่เขาก็จะปรับ อ่าให้มันเป็นแบบลายต้นไม้นะครับผม นี่ครับด้านหลังนะครับผม วันนี้ก็น่าจะเปิดน้ำพุเหมือนเดิมนะครับผมนะมันจะมีบางวันที่เขาแจ้งบอกว่าไม่เปิดน้ำพุหรือว่าเปิดน้ำพุเปิดน้ำพุช่วงไหนนะครับผม อ่า เอาละครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะไล่ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม วันนี้แบะพาทุกคนมารีวิวมาชม การอ่า ไม่ใช่การสิมาชมต้นคริสต์มาสนะครับผมที่หน้าห้างเซ็น หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ดูไปแล้วหน้าห้างไอคอนสยามนะครับผม เดี๋ยวสักอีกสองอาทิตย์เดี๋ยวไปเซ็นทรัลเวิลด์ดูทุกคนนะว่าเขาทำเสร็จหรือยังนะครับผม แต่หน้าห้างไอคอนหน้าห้างไอคอนสยามนี้ น่าจะทำเร็วอยู่นะนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูอีกประมาณสองอาทิตย์แล้วก็มาดูกันนะครับผม เดี๋ยวพาทุกคนมาชมว่าเขาจะ ทำอย่างไรบ้างนะครับผมเอาอะไรมาปรับบ้าง มุมนี้ทางนี้สวยนะครับผมตอนนี้ก็สวยนะ ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาไอคอนสยามนี่ ชาวจีนนะครับผมนะ ชาวจีนจะเยอะที่สุดแล้วนะครับ นี่ครับช่วงหน้าฝนก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีหลังคา มาคุมนะครับมีผ้าใบมาคุมแบบนี้นะครับผม ก็สะดวกสบายต่อ ผู้คนที่เดินทางลงเรือนะครับผม เอาละครับผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สบายดี สวัสดีครับ